ณีต้องคำสาปนะครับ มักมีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับการลักขโมยนะครับผม เอาละครับก็กลับสวัสดีชาวหลังไมค์ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในรายการหลังไมค์น่ารู้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับอัญมณีที่ล้ำค่านะครับ แล้วก็สวยงามอีกเม็ดหนึ่งนะครับ ซึ่งอัญมณีนั้นนะครับ ก็มีชื่อว่า Hope Diamond นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเพชรสีน้ำเงินนะครับ ที่ค่อนข้างจะสวยมากเลย แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหาของเราในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องออกมาบอกว่า วันที่ผมถ่ายทำนี้นะครับ ก็เป็นวันพ่อนะครับ ยังไงวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปสังสรรค์กับพ่อหรือว่าอยากจะพาพ่อไปเที่ยวไหนก็ทำนะครับ มีเวลาอยู่กับท่านก็ทำไปนะครับผมพาท่านไปทำบุญบอกรักท่านมากๆนะครับผมเพราะว่าวันหนึ่งเราจะจากกันตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหากเรามีเวลาเราก็ทำกับครอบครัวดูแลกับครอบครัวให้ดีที่สุดแล้วกันครับ แต่ที่สำคัญนะครับ หากเพื่อนๆจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับ อย่าลืมใส่แมสป้องกันตัวเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้เชื้อโควิดกำลังกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่องดูแลตัวเองจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเองก็เป็นหวัดแล้วนะครับ เพราะว่า วันนั้นเผลอนอนถอดเสื้อนะครับ เพราะว่ากลางคืนอากาศมันร้อน ผมก็เลยนอนถอดเสื้อ แล้วก็ เสียงก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆได้ยินกันเนี่ยแหละครับ ก็คือเสียงวันนี้อาจจะ เสียงแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะตะโกนไม่ได้ อาจจะพูดดังไม่ได้มากนะครับ ยังไงผมต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าด้วยครับ แต่ว่างานมันก็คืองาน ยังไงวันนี้ผมก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ โอเค หลังจากที่เราสาธยายมาเยอะแล้วเราก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยแล้วกันนะครับ หายนะและความตายคล้ายจะตามติดอัญมณีมาตั้งแต่ยุคสมัยอัศวินโบราณ ไปจนถึงกษัตริย์และราชินีที่ทนทุกข์จากคำสาปหรือหญิงงามสูงศักดิ์ที่ต้องจบชีวิตลงด้วยความทุกข์ เรื่องราวที่รายล้อมอัญมณีเหมือนว่าจะเปลี่ยนก้อนหินธรรมดาให้กลายเป็นสิ่งล้ำค่าในสังคม คาเรน บุชแมนนะครับผมผู้เชี่ยวชาญด้านอัญมณีนะครับได้ตั้งข้อสังเกตว่า อัญมณีต้องคำสาปนะครับมักมีประวัติศาสตร์เกี่ยวข้องกับการลักขโมยนะครับผมบางชิ้นครับถูกแกะออกจากรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์นะครับผมบางชิ้นก็ถูกพรากมาจากเจ้าของโดยไม่ได้รับความยินยอมนั่นเองนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าอัญมณีที่ต้องคำสาปบนโลกนี้นะครับที่คนเชื่อว่ามันต้องคำสาปแล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอัปมงคลเนี่ยมันมีอยู่หลายชิ้นนะครับบนโลกนี้แต่ที่ผมจะนำมาพูดในวันนี้ก็คือ Hope Diamond นะครับหรือเจ้าเพชร Hope นั่นเองนะครับผมเพราะว่าเรื่องราวนี้ค่อนข้างจะมีเนื้อหาที่เข้มข้นแล้วก็ยาวต่อเนื่องมากๆประวัตินะครับเริ่มขึ้นเมื่อพ่อค้าชาวฝรั่งเศสนะครับพ่อค้าเพชรชาวฝรั่งเศสนะครับที่ชื่อจองเปปทิสทาวเนียนะครับผมได้นำเพชรดิบนะครับทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยสิบห้ากะรัตนะครับผมนำมาถวายพระเจ้าหลุยที่สิบสี่นะครับในปี หนึ่งพั หกร้อยหกสิบแปด นะครับ พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ ทรงบัญชาให้ชาวช่างเพชรในราชสำนักนะครับ ไปเจียระไนเพชรเม็ดนี้ขึ้นมานะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ French Blue นะครับ อันนี้เป็นชื่อแรกของ Hope Diamond นะครับ ก็คือชื่อ French Blue นะครับ ซึ่งพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ นะครับ ก็ได้นำไปตกแต่งสายสะพายนะครับ เครื่องอิสริยาภรณ์ของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ นั่นเองครับ และต่อมานะครับ เพชรเม็ดนี้ก็ได้ตกทอดมาสู่พระนางเมรีอังโตเนตนะครับผม ซึ่งภายหลังจากการเกิดการปฏิวัติครั้งใหญ่นะครับ เพชรเม็ดนี้ก็ได้หายสาบสูญไปนะครับผม จนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับผม ได้มีนายเฮนรี่ฟิลิปโฮฟนะครับ ได้ซื้อเพชรเม็ดนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ครอบครองเป็นเจ้าของมันจนถึง เก้า ปีนะครับ และนี่แหละครับคือที่มาว่าทำไมเพชรเม็ดนี้จึงชื่อ Hope Diamond นะครับ เพราะว่าเจ้าเพชรเม็ดนี้อยู่กับคนคนนี้ได้ถึง เก้า ปีโดยที่ไม่เกิดเหตุอะไรนะครับผม ก็เลยกลายเป็นเอานามสกุลของคนคนนี้มาตั้งเป็นชื่อเพชรไปเลยนะครับ ก็เลยกลายเป็น Hope Diamond นั่นเอง แต่ต่อมาหลังจากที่เขาครอบครองได้ เก้า ปีด้วยเหตุอะไรไม่ทราบ เจ้าของก็ได้เสียชีวิตลงไปนะครับผม หลังจากนั้น Hope Diamond ก็ได้ตกทอดไปสู่ญาติพี่น้องตระกูลโฮปนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก นะครับผม โดยเพชรเม็ดนี้ได้ผ่านมือของสมาชิกครอบครัวโฮป แล้วก็ไปตกอยู่ในมือของจาร์คเซลอนนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายเพชรชาวเปอร์เซียนะครับ ซึ่งต่อมาก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันกับเขานะครับ เขาก็ได้ทำการฆ่าตัวตายอย่างปริศนานั่นเองนะครับผม และเจ้าของคนถัดมานะครับ ก็เป็นเจ้าชายชาวรัสเซียนะครับทรงซื้อเพชรเม็ดนี้ไว้และมอบให้แก่นางสนมนะครับ เพื่อใส่ไปแสดงละครเวทีที่ปัวเยเบอร์เกนะครับ และขณะที่เธอกำลังแสดงละครอยู่นั้นนะครับผม เจ้าชายนะครับ นึกอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ ก็ลุกขึ้นปลิดชีพเธอด้วยอาวุธปืนนะครับ และอีกสองวันต่อมาพระองค์ก็ถูกปลงพระชนเหมือนกัน โดยมีผู้ปฏิวัติชาวรัสเซียเป็นคนลอบปลงพระชนนั่นเองนะครับ และเจ้าของคนต่อมานะครับก็เป็นชาวอียิปต์แต่ก็ต้องจมน้ำตายทั้งครอบครัวนะครับ เนื่องจากอุบัติเหตุเรือชนกันที่สิงคโปร์นะครับ และต่อมานะครับก็มีนายหน้านำเพชรเม็ดนี้มาขายให้กับสุลต่านแห่งตุรกีนะครับ และนายหน้าคนดังกล่าวก็ต้องตายพร้อมภรรยาและลูกนะครับ จากอุบัติเหตุรถยนต์ตกเขานะครับ และสุลต่านนะครับได้มอบเพชรเม็ดนี้ให้กับนางสนมอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ขณะที่ทหารได้ทำการบุกรัฐประหารนะครับ กระสุนปืนก็ได้พลาดนะครับ เฉี่ยวไปโดนนางสนมจนเสียชีวิตนั่นเองครับ ส่วนสุลต่านนะครับก็ถูกเนรเทศไป และขันทีที่ดูแลเจ้า Hope Diamond นี่นะครับ ก็ถูกจับแขวนคอทั้งหมดเลยนะครับผม และหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับ บริษัทคาเทียนะครับ เป็นผู้รับซื้อเพชรเม็ดนั้นเอาไว้ และก็ได้นำไปขายต่อให้กับครอบครัวแม็กลีนนะครับผมจากนั้นอาถรรพ์ก็ค่อยๆเกิดขึ้นกับครอบครัวเขานะครับ เริ่มจากบุตรชายวัยแปดขวบของพวกเขานะครับที่ต้องจบชีวิตลงด้วยจากอุบัติเหตุนะครับผมและต่อมาลูกสาวและหลานสาวของเขาก็ต้องจบชีวิตทั้งคู่ด้วยเหมือนกันนะครับอันเนื่องมาจากสาเหตุใช้ยาเกินขนาดนะครับผมและตัวเอ็ดเวิร์ดแม็กลีนเองนะครับก็มีอาการคลุ้มคลั่งวิกลจริตและเสียชีวิตในโรงพยาบาลโรคจิตแห่งหนึ่งนะครับและในที่สุดนะครับคุณเฮนรี่วิสตันนะครับพ่อค้าเพชรชาวนิวยอร์กนะครับก็ได้ประมูลมาได้ซื้อเพชรเม็ดนี้มาและมอบให้กับสถาบันสมิธโซเนียนนะครับผมและหลังจากนั้นนะครับเหตุการณ์อาถรรพ์ต่างๆก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไม่มีใครได้รับอาถรรพ์จากเพชรเม็ดนี้เพิ่มเติมอีกพร้อมกับจดหมายที่ส่งมาขอบคุณคุณเฮนรี่วิสตันที่ทำแบบนี้นะครับเป็นพันๆฉบับเลยอย่างไรก็ดีนะครับในเรื่องความเชื่อเรื่องของอาถรรพ์นะครับหรือว่าสิ่งต่างๆนะครับไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับเพชรอย่างเดียวอาจจะเป็นสร้อยเป็นข้อมือเป็นนาฬิกาหรือเป็นของอะไรก็ตามนะครับที่เจ้าของเขาค่อนข้างจะมีความหวงแหนนะครับแล้วเราก็ไปขโมยมาหรือว่าไปนำมาอย่างไปนำมาเป็นของส่วนตัวโดยที่เจ้าของเขาไม่ได้ยินยอมไม่ยินดีด้วยนะครับแน่นอนต่อให้มันไม่มีอาถรรพ์มันก็ผิดกฎหมายนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและยังไงผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่คลิปนี้เสียงผมไม่ดีเลยยังไงผมลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ